และมาครับผมสวัสดีผู้ชมที่ไฟทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับนั่นแหละครับ skill ของตัวละครใหม่นะ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า skill เนี่ยมันมาแค่ skill ครับตอนนี้คือวิดีโอมันยังไม่มานะถ้าใครฟังรู้เรื่องแสดงว่าจินตนาการคุณสูงมากครับคือตอนเนี้ยมันมีแค่คำพูดกับตัวหนังสือครับมันไม่มีวิดีโออะไรเพิ่มเติมเลยนะแต่ถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะใส่มาให้ดูแล้วกันนะครับและมาที่ข้อแรกครับข้อแรกเนี่ยจะเป็น skill ติดตัวนะครับเมื่อเพอร์ซีเนี่ยครับทุกๆ ครั้งที่เขาใช้ skill นะครับมันจะสะสมชาร์จหรือว่าสะสมเกจครับและสะสมชาร์จไปทำอะไรล่ะเมื่อถึงห้าสิบชาร์จนะครับจะเข้าสู่สถานะ Energy Burst ครับสถานะ Energy Burst เนี่ยมันทำอะไรได้ล่ะอ่ะคำถามต่อไปใช่ไหมครับเมื่อเราอยู่ในสถานะ Energy Burst นะครับเราจะไม่สามารถถูก stun ได้ทุกคนว้าวเราจะไม่สามารถถูก stun ได้ไม่ว่าจะเป็นการ stun ของแพทริเซียการ stun ของ Forward หรือว่าตัวต่างๆที่สามารถ stun เราได้นะอันนี้ผมคิดว่าอาจจะรวมถึงแผ่นไม้เลยก็ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเราเนี่ยสามารถกดโจมตีเพื่อพังแผ่นไม้ได้ทันทีเลยนะนี่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะมันไวขึ้นมากๆครับผมว่านะและเมื่อตัวละคร Undead หรือว่าเพอร์ซีเนี่ยสะสมชาร์จไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจากห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยเขาจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับแต่พอถึงหนึ่งร้อยเมื่อไหร่นะครับเขาจะเกิดการ overload หรือว่าพลังงานล้นเองนะแล้วพลังงานล้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะมันจะทำให้ตัวเขานะครับเดินช้า แปดเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถใช้ skill ได้เป็นระยะเวลา สิบสี่ วิครับก็ถือว่าเนาะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะนี่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะเมื่อถึงหนึ่งร้อยเมื่อไหร่มันจะถูก reset กลับมาเป็นศูนย์ทันทีนะครับแต่มีข้อหนึ่งครับเมื่อเราเนี่ยไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้ทำอะไรเลยพลังงานเนี่ยครับเกจข้างล่างทุกคนเห็นไหมนั่นแหละครับมันจะลดลงเรื่อยๆนะเมื่อเราไม่ได้ใช้ skill นะครับอย่างที่เห็นกันเลยเนาะและ skill ติดตัวอย่างที่สองนะครับเพอร์ซีเนี่ยเมื่อเขาตีผู้รอดชีวิตจนล้มเมื่อไหร่ตัวละครเขาเนี่ยครับจะไม่มีการจับไปวางบนเก้าอี้นะครับจะเป็นการปล่อยแห้งแทนนะ และการปล่อยแห้งเนี่ยครับจะทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยแห้งไวขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แห้งไวขึ้นคืออะไรแห้งไวขึ้นคือไอ้แถบชาร์จแดงๆเนี่ยครับมันจะเร่งความเร็วไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ผู้รอดชีวิตสามารถลุกเองได้นะครับแต่ก็นั่นแหละลุกเองมันก็มีแค่ครั้งเดียวใช่ไหมล่ะแล้วพอถึงเส้นสีแดงนะครับทุกคนเห็นเส้นสีแดงนั่นไหมนั่นแหละครับพอถึงเส้นสีแดงเนี่ยถ้าผู้รอดชีวิตล้มลงอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการแห้งไปเลยนะครับนี่นะครับทุกคนสังเกตคนนี้ดีๆนะครับคนที่ล้มอยู่นะ สังเกตนะครับเขากำลังฮิวกันอยู่ใช่ไหมนั่นแหละเห็นไหมครับพอล้มอีกปุ๊บบินเลยนะแห้งเลยนะครับจะไม่มีการแบบอ่าล้มแล้วจะมาล้มต่อได้นะครับพอถึงเส้นสีแดงเนี่ยมันจะเป็นการบินไปเลยนะ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ยังมีข้อดีอยู่นะครับเมื่อเพอร์ซีเนี่ยทำให้ผู้รอดชีวิตล้มผู้รอดชีวิตเนี่ยครับจะคลานไวขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่นะครับ skill ทีเดียวล้มปุ๊บล้มเสร็จอ่ะคลานหน่อยสิ เห็นไหมครับผมก็รู้สึกว่ามันก็ไวเยอะอยู่นะ แต่บางครั้งผมดูเนี่ยคนป่าเนี่ยครับผมเห็นเหมือนจะคลานช้านะแต่เอมม่าก็ถือว่าคลานไวอยู่นะครับก็รู้สึกว่าข้อนี้อาจจะถูกต้องแล้วครับคลานไวขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะไปดู skill ถัดไปกันดีกว่าครับและยังไม่หมดครับเมื่อผู้รอดชีวิตลุกเองเนี่ยลุกเองเพอร์ซีเนี่ยครับจะเห็นตำแหน่งเป็นระยะเวลาสามวินี่นะครับมองทันกันไหมเอ่ยนี่ตรงนี้นะครับนี่นะผมจะซูมให้ดูแล้วกันนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเห็นออร่าสามวิเนาะ และอย่างต่อไปครับเมื่อผู้รอดชีวิตล้มทั้งหมดทุกคนเนี่ยล้มทุกคนเลยนะ จะแห้งไวขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันไวมากนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยและทั้งนี้รวมไปถึงการเปิดประตูนะครับเมื่อสมมุติว่าเราเปิดประตูอยู่เนี่ยอ่ะแล้วเพื่อนเราโดนตีล้มก็จะแห้งไวขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้เป็นข้อดีของตัวละครนี้นะครับ เมื่อกี้คือ skill ติดตัวนะครับอันนี้มาดู skill กดใช้กันดีกว่าเนาะ skill กดใช้นะครับ skill แรกเนี่ยจะมีชื่อว่าผลกระทบของพลังงานจนนะครับและ skill เนี้ยมันทำอะไรได้เมื่อเรากดใช้เนี่ยครับเพอร์ซีเนี่ยเขาจะพุ่งเป็นเส้นตรงครับพุ่งเป็นเส้นตรงจนกว่าจะโดนเซอร์ถ้าโดนเซอร์เนี่ยครับเซอร์ก็จะเจ็บแต่ถ้าโดนสิ่งกีดขวางเขาก็จะหยุดและถ้ามันไปสุดทางเนี่ยครับแบบไม่โดนใครเลย skill เนี้ยก็จะหยุดเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับว่าอะพุ่งแบบโจ๊กเนี่ยแหละแต่ว่าอ่าหันซ้ายหันขวาไม่ได้อ่ะถ้าโดนสิ่งกีดขวางก็หยุดแต่ถ้าโดนเซอร์ก็เจ็บคล้ายๆกับโจ๊กนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นโจ๊กที่แบบมันหันทิศทางไม่ได้ครับและ skill นี้นะครับจะมีห้าชาร์จเนาะและทุกครั้งที่ใช้เนี่ยครับจะเพิ่มพลังงานคือสิบหน่วยนะ อ่ะแล้วจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับคือโหมด Energy Burst เนาะไอที่เราว่ากันนั่นแหละครับเมื่อพลังงานเนี่ยมันมากกว่าห้าสิบนะและถ้าอยู่ในโหมดนี้นะครับผู้รอดชีวิตเนี่ยไม่สามารถหยุดได้ครับก็คือ stun ไม่ได้นั่นแหละและอย่างที่เห็นกันนะครับเมื่อเข้าสู่โหมด Energy Burst เนี่ยครับมันจะเป็นการพุ่งขึ้นไปแล้วก็ลอยขึ้นไปข้างบนนะครับอย่างที่เห็นเลยนะแต่แค่นั้นมันยังไม่พอครับเราเนี่ยสามารถพุ่งไปปักดาบได้ต่อนะอย่างที่เห็นกันเลยนะครับและเราเนี่ยสามารถทำ damage จากทั้งสองอย่างได้เลยนะสมมุติว่าเราพุ่งไปใช่ไหมครับสร้างหนึ่ง damage เราลอยขึ้นไปแล้วก็ปักดาบลงมาจะสร้างสอง damage นะครับก็คือหนึ่งครั้งโดนหนึ่งครั้งก็คือล้มเลยนะแต่ผมจะเอาวิดีโอมาให้ดูทุกคนอันนี้ผมตื่นเต้นมากทีเดียวล้มอ่ะผมอยากให้ทุกคนดูจังหวะนี้ดีๆครับนอตันใช้เลยปาดขึ้นมาแล้วก็แทงเลยทุกคนคือมันสุดเกินอ่ะ คือมันโหดมากทุกคนทีเดียวล้มอ่ะ มันจะมีฮันตัวไหนทำได้ขนาดนี้อ่ะ แล้วแบบใช้ต่อเรื่อยๆอ่ะและ skill นี้ยังสามารถโดน Terror Shock ได้นะครับดูช็อตนี้ดีครับปาดเข้ามาเรียบร้อยครับ Terror Shock นะแต่การพุ่งไปปาดของเราเนี่ยครับมันจะติด cooldown ในการเช็ดเลือดด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโหมด Energy Burst หรือว่าอยู่ในโหมดปกตินะครับติดเหมือนกันนะแค่โหมด Energy Burst เนี่ยมันสามารถปาดแล้วก็แทงลงไปได้ถ้าแทงโดนก็ติดเช็ดเลือดเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ และสกิลที่สองนะครับเรียกว่าการโจมตีที่แข็งแกร่งครับสกิลนี้จะสามารถใช้งานได้คือเราต้องปลดล็อกสกิลขั้นแรกก่อนนะครับหรือว่าตีครบสองครั้งนั่นเองนะเพอร์ซีเนี่ยครับถ้ากดใช้สกิลเนี้ยจะเป็นการชาร์จครับชาร์จแล้วก็กระแทกลงพื้นนะวงสกิลหรือว่าความกว้างเนี่ยครับมันจะกว้างขึ้นขึ้นอยู่กับการที่เรากดชาร์จนะครับยิ่งกดชาร์จนานเนี่ยครับสกิลเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นนะและเมื่อเรากดชาร์จนานพอนะครับจะทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยได้รับบาดเจ็บเท่ากับการตีปกติหนึ่งครั้งเลยนะแล้วถามว่าถ้าชาร์จนานพอเนี่ยต้องชาร์จนานแค่ไหนเห็นไหมครับมันจะมีขีดอยู่นะและสกิลนี้จะเพิ่มพลังงาน Energy Burst คือ ยี่สิบ หน่วยนะครับ และถ้าเราอยู่ในโหมด Energy Burst ตอนที่เราใช้สกิลนี้นะครับเราเนี่ยจะไม่สามารถโดน stun ได้ครับก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ถ้าเรากดค้างอีกหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นการใช้งานสกิลครั้งที่สองนะนี่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนาะมันสามารถกดใช้ต่อเนื่องกันได้สองครั้งเลยนะทุกคนถ้าเราอยู่ในโหมด Energy Burst นะครับ โอ้โหสุดอยู่นะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเมื่อเรากดทุบลงไปบนพื้นเนี่ยครับจะทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยครับเด้งลอยขึ้นมานะ นั่นแหละครับก็จะติดสถานะเหมือนกับการ stun ไปในตัวด้วยนะ stun เซอร์อย่างนั้นเลย โหสุดเกินไปทุกคนมันสุดจริงและสกิลที่สามนะครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานเนาะสกิลนี้จะสามารถใช้ได้เมื่อเกจแถบสีเหลืองข้างบนเนี่ยครับตรงนี้นะของเราเนี่ยครับเต็มเนาะสกิลนี้จะเป็นการลดหรือเพิ่มพลังงานนะครับเมื่อเราเนี่ยครับมีพลังงานน้อยกว่าห้าสิบหน่วยมันจะเป็นการเพิ่มพลังงานห้าสิบหน่วยเข้าไปนะครับและจะทำให้เราเนี่ยครับเข้าสู่สถานะ Energy Burst ไอสถานะการ stun ไอตัวทองย่อมๆนั่นแหละสมมติว่าอะสมมติว่าเรามีสักสามสิบเรากดเนี่ยมันก็จะเพิ่มห้าสิบหน่วยเป็นแปดสิบหน่วยอะไรประมาณนั้นเองนะครับแต่ครับถ้าพลังงานของเราเนี่ยมีมากกว่าห้าสิบหน่วยนะมันจะเป็นการลดลงห้าสิบหน่วยแทนนะครับอ่ะสมมติว่าเรามีประมาณสักหกสิบหน่วยอ่ะมันก็จะลดลงห้าสิบตอนที่เรากดใช้มันก็จะเหลือสิบหน่วยอะไรประมาณนั้นเองนะครับถ้ามีมากกว่าห้าสิบก็จะลดลงห้าสิบแต่ถ้ามีน้อยกว่าห้าสิบก็จะเพิ่มขึ้นห้าสิบอะไรประมาณนั้นแหละทุกคนผมว่าอันนี้น่ะเข้าใจง่ายสุดละก็นี่ก็จะเป็นสกิลทั้งหมดคร่าวๆนะครับก็ต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งนะว่ามาแล้วจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ nerf ผมว่า main เซอร์อาจจะมีการร้องแล้วโอ้ย nerf โอ้ยโกงโอ้ยโกงมาแน่มาแน่คือตอนเนี้ยผมรู้แล้วครับว่าสกิลมันมีอะไรบ้างเนาะถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบก็จะรู้นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างก็น่าจะละเอียดที่สุดแล้วแหละ ก็นั่นแหละครับผมรู้สึกว่ามันโกงมากทุกคนมันโกงมากทีเดียวล้มอ่ะตีทีเดียวล้มอ่ะแถมยังไม่พอสกิลสองยังสามารถทุบพื้นทำให้เซอร์เนี่ยกระเด้งขึ้นมาแล้วเราเนี่ยสามารถเดินเข้าไปตีได้หรือไม่ก็ทุบพื้นแล้วก็ปาดเข้าไปได้คือมันเนี่ยครับทุบพื้นปุ๊บแล้วก็สกิลหนึ่งปาดเข้าไปโอ้โหสุดมากเห็นไหมครับทุบพื้นปุ๊บเดินเข้าไปตี ดื้อๆเลยนะ คือมันมันสุดทุกคนมันสุดจริง ผมบอกเลยครับว่าฮันมาแน่นอนทุกคนฮันมาแน่ถ้าไม่โดน nerf นะวงเล็บก่อนนะครับถ้าไม่โดน nerf ถ้ามาแบบนี้เป๊ะๆฮันมาแน่นอนครับและใครที่หนีไปเล่นเฮอร์คิวลิสจนสามสิบสี่สิบดาวนะครับ ผมจะกลับมาเล่น ผมจะมาไต่ให้ได้อีกครั้ง เพราะว่าตัวละครนี้น่าเล่นจริงๆครับ ผมอยากเล่นนะ แต่จริงๆผมก็ขึ้น rank ฮันสูงสุดก็มันก็ไม่นานมานี้เองนะ ไม่ได้ไต่แค่ซีซั่นสองซีซั่นเอง และนี่นะครับจะเป็นเลือดไหลไวนะ เลือดไหลไว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราพูดถึงกันนั่นแหละครับ และทุกคนคิดเห็นว่ายังไงก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าเก่งมากๆ เก่งแบบ โอ้โห ไม่ไม่อยากจะพูดอะเก่งแบบมันสุดอะมันสุดในรุ่นแล้วล่ะ ตัวเนี้ยผมว่านะ แล้วลุคแบบเท่มากครับ คล้ายๆกับแบบ อ่า มัน cool มากอะคล้ายๆกับจอห์นวิกอะทุกคนนั่นแหละครับ ถ้าใครเคยดูจอห์นวิกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อโค้ทแล้วแบบลุคนี่คือแบบ เท่ครับ ผมว่าตัวละครเนี้ยเท่มากๆครับ แต่ถ้ามาแบบพี่โตผมก็ <laughs> ผมก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็ฮาดีนะ แต่มาแบบนี้ผมรู้สึกว่าโอ้เท่ครับ โอเคแล้วแหละ ผมอยากเล่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ และอย่าลืมแชร์ต่อบอกต่อเพื่อนกันด้วยนะครับว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันโกงขนาดไหน ผมวิเคราะห์แล้วผมก็รู้สึกว่ามันโกงครับ และถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด และถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมทำคลิปนี้เป็นวันเลยนะทุกคน <laughs> ถ้าสมมติว่าแบบอยากให้กำลังใจผมกดไลค์ได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะว่าแบบเออมันเป็นยังไงมันโอเคหรือเปล่าเราเซอร์เนี่ยออกความคิดเห็นหน่อยว่าแบบเออมันจะประมาณไหนและอีกอย่างหนึ่งครับผมเห็นบางคนถามเข้ามานะว่าผมเนี่ยเป็นเกย์หรือเปล่า ผมไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น บอกไงมันก็ไม่ได้เป็นอ่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นจริงๆครับหยอกเล่นเฉยๆนะ